ปภ.ย้ำ ยี่สิบเจ็ด จังหวัด ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังและดินโคลนถล่ม ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับตาเส้นทางฝน สิบห้า วันข้างหน้า ปักหมุดพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาบริเวณประเทศไทยของเรายังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมาก ต่อเนื่องไปอีก จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม แม้หลังจากนั้นภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้าง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในหลายพื้นที่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนเน้นย้ำ ยี่สิบเจ็ด จังหวัด พื้นที่เสี่ยงระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยแยกเป็นรายอำเภอซึ่งจะเป็นพื้นที่ใดบ้าง อีกทั้งขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้ง สิบห้า วันข้างหน้า จะเป็นไปในทิศทางใด ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากสถานการณ์ฝนที่เพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ส่งผลกระทบสร้างความเสียหาย มวลน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้อง เรือกสวนไร่นา รวมถึงถนนหนทาง หน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งเข้าให้การช่วยเหลือและแก้ไขสถานการณ์อยู่ณขณะนี้ ซึ่งตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีพื้นที่เสี่ยงภัยที่ต้องรับมือกับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจเกิดขึ้น โดยกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ และสืบเนื่องจากสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้เน้นย้ำ ยี่สิบเจ็ด จังหวัด ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขัง และดินโคลนถล่ม ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์สภาพอากาศ ปริมาณฝน และสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยง และบริเวณที่มีฝนตกสะสม เตรียมความพร้อมด้านบุคลากร อุปกรณ์ และเครื่องจักรกลสาธารณภัย หากเผชิญเหตุจะเข้าช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องได้อย่างรวดเร็ว โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในช่วงดังกล่าวได้แก่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่อำเภอขุนยวม อำเภอแม่สะเรียง และอำเภอสบเมย จังหวัดเชียงรายที่อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสน และอำเภอเชียงของ จังหวัดลำปางที่อำเภอเมือง และอำเภอห้างฉัตร จังหวัดอุตรดิตถ์ที่อำเภอบ้านโคก อำเภอฟากท่า และอำเภอน้ำปาด จังหวัดตากที่อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด และอำเภอแม่สอด จังหวัดเพชรบูรณ์ที่อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสัก และอำเภอน้ำหนาว จังหวัดบึงกาฬที่อำเภอเมือง อำเภอเซกา อำเภอโซ่พิสัย อำเภอบึงโขงหลง อำเภอบุ่งคล้า อำเภอพรเจริญ และอำเภอศรีวิไล จังหวัดอุดรธานีที่อำเภอไชยวาน อำเภอวังสามหมอ และอำเภอหนองหาน จังหวัดสกลนครที่อำเภอกุดบาก อำเภอนิคมน้ำอูน อำเภอบ้านม่วง อำเภอพันนานิคม อำเภอพังโคน อำเภอภูพาน อำเภอวานรนิวาส อำเภอวาริชภูมิ อำเภอสว่างแดนดิน และอำเภอส่องดาว จังหวัดนครพนมที่อำเภอท่าอุเทน อำเภอธาตุพนม และอำเภอนาแก จังหวัดมหาสารคามที่อำเภอกุดรัง อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอนาเชือก อำเภอบรบือ และอำเภอวาปีปทุม จังหวัดกาฬสินธุ์ที่อำเภอคำม่วง และอำเภอสมเด็จ จังหวัดมุกดาหารที่อำเภอเมือง และอำเภอดงหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดที่อำเภอเมือง อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอโพนทราย อำเภอศรีสมเด็จ และอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดยโสธรที่อำเภอกุดชุม อำเภอคำเขื่อนแก้ว และอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดอำนาจเจริญที่อำเภอเมือง อำเภอชานุมาน อำเภอปทุมราชวงศา อำเภอพนา อำเภอลืออำนาจ และอำเภอหัวตะพาน จังหวัดสุรินทร์ที่อำเภอเมือง อำเภอท่าตูม และอำเภอรัตนบุรี จังหวัดศรีสะเกษที่อำเภอเมือง อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุขันธ์ อำเภอขุนหาญ และอำเภอปรางกู่ จังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอเมือง อำเภอเขื่องใน อำเภอโขงเจียม อำเภอเดชอุดม อำเภอตระการพืชผล อำเภอนาเยีย อำเภอน้ำยืน อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอวารินชำราบ และอำเภอสิรินธร จังหวัดกาญจนบุรี ที่อำเภอทองผาภูมิ อำเภอบ่อพลอย อำเภอศรีสวัสดิ์ และอำเภอสังขละบุรี จังหวัดนครนายกที่อำเภอเมือง และอำเภอปากพลี จังหวัดปราจีนบุรีที่อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีที่อำเภอเมือง อำเภอแก่งหางแมว อำเภอขลุง อำเภอท่าใหม่ อำเภอเขาคิชกูฏ อำเภอนายายอาม อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอมะขาม และอำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดตราดที่อำเภอเมือง อำเภอเขาสมิง อำเภอคลองใหญ่ อำเภอบ่อไร่ อำเภอแหลมงอบ อำเภอเกาะกูด และอำเภอเกาะช้าง จังหวัดชุมพรที่อำเภอท่าแซะ จังหวัดระนองที่อำเภอเมือง อำเภอกระบุรี อำเภอละอุ่น และอำเภอสุขสำราญ และจังหวัดพังงาที่อำเภอคุระบุรี นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน น่าน แพร่ พะเยา สุโขทัย พิษณุโลก นครสวรรค์ ชัยภูมิ มุกดาหาร นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระบุรี สุพรรณบุรี สระแก้ว ชลบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวติดตามสถานการณ์ ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานราชการอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสียหายจากอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อกลับมาดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า วันนี้อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง ในขณะที่ร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรง พาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน เป็นสาเหตุทำให้ในวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัย ที่แอดมินได้แจ้งเอาไว้แล้วในต้นคลิปนั่นเอง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ฝนจะกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ โดยจะมีพื้นที่สีฟ้าปกคลุมในหลายพื้นที่ ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงที่มีลักษณะกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาค บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก แม้บางพื้นที่จะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่เนื่องจากฝนที่ตกต่อเนื่องหลายชั่วโมงติดต่อกัน อาจส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้เช่นเดียวกัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือมวลน้ำสะสมในพื้นที่เอาไว้ด้วย ซึ่งสาเหตุปัจจัยดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร คลื่นลมที่ยังคงมีกำลังปานกลางขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศ เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินโคลนถล่มที่อาจเกิดขึ้น หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งและมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือ เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนลงเป็นช่วงเดียวกันกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนที่มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนและคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณประเทศบังคลาเทศซึ่งในช่วงดังกล่าวแม้การกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้างแต่ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามเตรียมตัวรับมืออย่างใกล้ชิดเบื้องต้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนมากด้านทิศตะวันตกของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและด้านรับลมมรสุมหลังจากนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นช่วงที่บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนลดลงเว้นแต่ด้านรับลมมรสุมได้แก่บริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกในขณะที่พื้นที่อื่นๆการกระจายตัวฝนลดน้อยลงนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบห้า วันข้างหน้านะคะหลายพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ติดตามสถานการณ์และยังคงต้องติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ